สวัสดีครับ สวนบอนสีพระทำ อี พี นี้เรามาอัปเดตชิ้นผ่ากันต่อ มาดูกันว่าใน อี พี นี้จะมีต้นไหนเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่านะครับ ไปรับชมกันเลยครับ มาดูที่กล่องนี้ครับ อันนี้ดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์เนี่ยตอนโตนะครับเขาก็จะออกอุ๊เพิ่งเคยเห็นดวงอาทิตย์ด่างนะ <laughs> ปกติดวงอาทิตย์จะออกเขียวแดงๆนะครับ เขียวแดงๆ แต่ว่า อี พี เนี้ย มีด่างครับ แสดงว่าแผลงแน่ๆต้นนี้ ปกติก็จะออกด่างนะครับ มาดูกล่องถัดไปกันเลยนะครับ กล่องนี้ กล่องนี้ไม่มีอะไรนะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนละ วิรัญญาด้วย โอ้ แสดงว่าผ่าไม่ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับวิรัญญาไม่มีอะไรเลย นะครับ อาจจะด้วยการเวลาทำให้ชิ้นผ่านั้น เขาไอ้นี่ไปเหี่ยวไปนะครับ อันนี้เรนูนครนี่ก็ไม่ค่อยได้ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าต้นแม่ที่ผ่าเขาเขียว นี่ครับ เดี๋ยวจะต้องเอาไป เคลียร์นอกตู้ นะครับ อันนี้คือเราไล่ไล่เคลียร์เลยนะครับ เคลียร์กล่องเลย โอ้นางมัตซีก็ได้ไม่เยอะนะครับ นี่นางมัตซีมีอยู่สามสี่ต้นเนี่ย นางมัตซีนะครับ นอกนั้น นอกนั้นชิ้นผ่าก็น่าจะ ฝ่อหมดแล้วนะครับ ได้สี่ต้น ได้ไม่เยอะนะครับ นางมัตซีน่าจะเป็นชุดท้ายๆแล้ว นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู กล่องนี้กันนะครับ ว่าจะเป็น อะไรนะครับ เดี๋ยวดู โอ้นี่นี่นี่เนี่ยตัวนี้ที่ทุกคน ก็รอนะครับโอ้ อันนี้ด่างตั้งแต่ใบแรกนะครับ นี่คือแหลมสมิลาครับผมแหลมสมิลามาแล้วนะครับ อันนี้จะเปิดกล่องไว้ให้เขาได้ฟื้นตัวออกมาเนี่ยครับ เนี่ยคือเรามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นความด่างของ ของใบเขานะครับ แต่อันเนี้ยมันมันอยู่ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่ฮาฟเลยต้นเนี้ยยังไงก็สวยแน่นอนครับ ชุดนี้นี่ดูดูขนาดใบแรกนะนี่ โหด่างแบบด่างมิ้นเหลืองนะครับ สวยมาก นี่คือแหลมสมิลาครับ ที่ทุกคนรอคอยตอนนี้งอกแล้วก็ใช้เวลาประมาณสามสัปดาห์ ในการพักฟื้นนะครับ นี่คืออะไรครับผม ดู โอ้โห เห็นไหม ดูดูดูนี่อือหือ แน่นไปหมดนะครับ ดู ดูครับ แน่นไปหมดเลย โอ้ มาแล้วอะไรเอ่ย โอ้โห นี่คือ ผลลัพธ์เกินร้อยแน่นอนนะครับ ดูสภาพเหมือนถั่วงอกเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือสยามเพิร์ล นี่คือสยามเพร์ลดูก้านความยาวนี่ยาวมาเกินครึ่งกล่องเลย เนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้อง ปล่อยให้เขาฟื้นตัวตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวจะเปิดกล่องไว้แล้วเขาก็ จะตั้งขึ้นเองนะครับอันนี้เขาพยายามหาแสงแล้วก็พยายามอยากจะออกแล้วเพราะก้านยาวมาก นะครับก็จะปล่อยให้อยู่เปิดกล่องไว้นะครับให้ให้เขาตั้งขึ้นแล้วถึงจะย้ายลงกระถางต่อไป สยามเพร์ลครับผมต้นนี้ อ่ะมาดูต้นถัดไป สำหรับต้นนี้นะครับ นี่คือ อ๋อท้าวหิรัญพนาศูนย์นี่ก็ เป็นชุดท้ายๆแล้วนะครับตกก่อนหน้านี้ก็ลงไป รอบหนึ่งแล้วก็เหลือแค่นี้แหละครับชุดสุดท้ายแล้วนะครับที่เอาลงกระถางก่อนหน้านี้ก็กัดสีแดงสวยงามแล้วนะครับมีกระถางสี่นิ้วใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับเป็นบอนเก่า ท้าวหิรัญพนาศูนย์นะครับเอาเข้ามาใกล้ๆเลยมาดู กล่องนี้ โอ้เหลือแค่นี้ละ ธันวาคมนี่ก็เอาไปลงหกนิ้วแล้วนะครับก่อนหน้านี้ที่ลงไป นะครับ ตัวนี้อะไรเอ่ย เบญจรงค์น้ำทองก็น่าจะหมดแล้วนะครับ โอ้ อันนี้พรสวง พรสวงตอนนี้กำลังสวยเลยนะครับที่ลงไปก่อนหน้านี้เป็นบอนกาบเอาใจคนที่ชอบบอนกาบ ที่เอ่อ ที่ลงไปก่อนหน้านี้ฟอร์มสวยแล้วนะครับพรสวงกาบสีสวยเห็นกาบชัดเจนใบกลม นะครับ ใครที่สนใจก็ตามรายละเอียดที่ ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับผม โอ้ นี่ครับต้นที่เรารอคอยเอกลักษณ์เขาจะอยู่ตรงปลายใบเห็นไหมครับเขาจะมีด่างๆตรงปลายใบนี่คือระฆังทองแดงหลายๆท่านเคยได้ยินชื่อกันไหมครับผม ระฆังทองแดงเนี่ยจะเป็นบอนออกใบ กลมๆนะครับใบกลมๆสีแดงเข้มๆนะครับบางต้นก็จะมีเสน่ห์ตรงปลายใบนะครับเสน่ห์ของเขาจะเป็นด่างๆตรงปลายใบ นะครับสำหรับ ระฆังทองแดงนะครับ สวยงามครับต้นนี้สวยงามยิ่งโตยิ่งสวย นะครับ เป็นบอนใบกลมๆ ใครดูไม่ออกบางทีก็นึกว่าเป็นวันเสาร์ไม่ใช่นะครับ โอ้อะไรเอ่ยเมษายนอันนี้เยอะมากนะครับเยอะมาก อันนี้แจกไปก็มี นะครับ บางลำพึงนี่ก็ น่าจะหมดละนี่คือผลผลเสีย ผลเสียไอ้ที่เห็นเป็นก้อนๆใช่ไหมครับเนี่ย เนี่ยมาจากพวกกิ้งกือพวกอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าจะตั้งแต่ครบปีแล้วครับผมนี่ ปีหนึ่งแล้วเอ่อ นางสวาหะ อันนี้เดี๋ยวไปเลี้ยงนอกตู้ไว้ นะครับผมนางสวาหะ แล้วก็ตัวนี้ อะไรเอ่ย โอ้ อันนี้เป็นเอ่อ ชิ้นผ่าของไม้ของสวนเองนะครับนี่ สียังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่ะมาดูตั้งที่ สองกัน อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ไปกันแบบเร็วๆนะครับให้ทุกท่านได้เห็นต้นที่แบบ อาจจะมองดูจนมันกรอบหมดแล้วครับอันนี้องคุลิมาน การดำๆเห็นไหมครับองคุลิมานตอนโตก็กัดเขียวออกแดงเข้มๆนะครับอยู่ที่นี่ก็น่าจะเหลืออยู่สามต้นแล้วที่ผ่าไว้ นะครับบางต้นก็ใช้เวลาอยู่นะครับ อ๋อนี่เหลืออยู่แค่นี้แล้วฉัตรทินกรเห็นไหมครับสีหวานหวานนี่ครับสีหวานหวาน เนี่ยสีหวานหวาน ตอนอ่าบางต้นก็จะออกสีเข้มๆหน่อยครับสำหรับฉัตรทินกร มีจำนวนแล้วนะครับมีจำนวนแล้ว เดี๋ยวกดติดตามไว้เดี๋ยวจะคัดบอนสวยๆออกมาให้ทุกท่านได้ชม อ่ามงคลมณีนะครับมงคลมณีก็ มีลงเอ่อกระบะไปแล้วนะครับกระบะหนึ่งเลยนะครับลงกระถางไปแล้วกระบะหนึ่งเลย ด่างสวยด้วยนะครับ สำหรับใครที่เห็นในคลิปเรียวหรือว่า อยู่ใน เฟซบุ๊ก นะครับก็สอบถามเข้ามาได้เลย อันนี้เจ้าจักรพรรดิเขียว เดี๋ยวพวกนี้ต้องเคลียร์ออก ไม่ค่อยด่าง อันนี้อะไรเอ่ย เพชรสุวรรณโชติก็ อันนี้ถือว่าด่างอยู่นะครับ ก็น่าจะได้สองต้นสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับ สองต้นสุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้ที่ลงไปน่ะด่างทุกกระถางนะครับ ถ้ายังสนใจก็เดี๋ยวส่งให้ดูได้ อันนี้งอกเฉยนี่ครับไพรีพินาศไพรีพินาศก็ลงไปชุดหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ กระถางสี่นิ้ว อันนี้ชุดสุดท้ายครับผมที่จะนำไปลงกระถางสำหรับไพรีพินาศ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเอามาดูกล่องนี้กันเลย สำหรับกล่องเล็กๆนี่ก็ น่าจะโอ้ มหาเศรษฐีอันนี้น่าจะ เกิดอาการคว่ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ฟอร์มไม่ดีเลย อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อนี่ ตัวแรอีกตัวหนึ่งครับที่ทุกคนก็เมื่อไหร่จะมีจำนวนปล่อยไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับอันนี้อีกส่วนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าต้นอยู่ในนี้ปีกมัจจุราชตอนนี้ที่ลงกระถางไปนะจะหมดแล้วนะครับเหลืออยู่สองกระถาง ลงไปตอนนั้นน่าจะเก้าต้นนะครับเหลือเหลือสองกระถาง ก็อยากจะเก็บไว้ทำจำนวนด้วยก็มีตัวนี้เพิ่มมาอีกครับห้าต้น เนี่ยต้อง อ่าเลี้ยง อีกสักนิดนึงอนุบาลได้อีกสักนิดนึง นะครับ ตัวนี้ก็อะไรเอ่ยดันฝากล่องมาโอ้นี่ครับ ตัวนี้ นานมากเลยนะครับต้องมนตราเนี่ยจน จนต้นที่ลงกระถางไปก่อนหน้านี้เป็นต้นแม่ไปแล้วนะครับสำหรับต้องมนตราใครสนใจนะครับยิ่งโตยิ่งสวย อันนี้อาจจะหน้าอาจจะยังไม่ชัดแต่ดู เห็นความด่างแล้วนะครับ โตไปนี่คือสวยงามแน่นอนต้องมนตราเนี่ยเป็นบอนที่น่าสะสมนะครับน่าสะสมมาก อ่ะมาดูต้นนี้กัน อะไรเอ่ยทำไมมันเลื้อยเฟือยแบบรัตนรุ่งเรืองโอ้ มีสองมีสองกระบะอยู่หรือเปล่า โอ้สวยมาก อันนี้ออกหน้าทองเลยครับนี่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  นี่ครับเป็นหน้าแบบแดงทองไปเลยนะครับนี่ครับ สวยงามครับสวยงามมากรัตนรุ่งเรืองชื่อก็ดีด้วย นะครับ มาดูกล่องนี้กัน มณีเหลืองชุดสุดท้ายนะครับก่อนหน้านี้ก็คือโตแล้วนะครับโตแล้วลงหกนิ้วได้ สำหรับมณีเหลืองเป็นบอนที่ไม่ได้มีจำนวนมากนะครับก็เคยเอามาลงให้ทุกท่านได้ ชมบางท่านสนใจก็ขอบูชาไปก็มี อันนี้พัน จะครบปีแล้วสำหรับดู มันช้าเพราะว่าเนี่ยชิ้นหนึ่งไม่รู้ว่ากี่กี่เขี้ยวอยู่ในนี้นะครับ สำหรับเวทกุมารนะครับ เป็นบอนเป็นบอนอ่ากาบมีแข้งนะครับ มาดูต้นนี้ โอ้โหยาวมากเลยอะไรเนี่ยนพเก้าหรือเปล่า เนี่ยครับนพเก้านะครับนี่ ดูจากความด่างของเขาเนี่ยครับ ขนาดว่าชุดท้ายๆแล้วก็ยังเห็นความด่างอยู่ สวยนะครับนพเก้าเนี่ยก็น่าสะสม น่าทำจำนวนไว้ โอ้ อะไร รัตนาธิเบศร นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบมากเพราะว่าตอนโตเขาใบใหญ่เหมือนใหญ่เท่าฝากระติกน้ำเลยนะครับ เนี่ยเขาเป็นวันใบออกกลมๆเห็นไหมครับนี่ ใบกลมๆนะครับใบกลมๆ แล้วก็จะกัดสีชมพูออกมา สวยมากครับรัตนาธิเบศร นะครับ ต้องรอดูตอนโตครับตอนเด็กๆอาจจะกลมๆเขียวๆดูไม่น่าสนใจแต่พอเห็นตอนโตเต็มที่โตเต็มวัยแล้วนี่โอ้โหมีแต่คนอยากได้นะครับสำหรับรัตนาธิเบศร นะครับเดี๋ยวรอให้เขาฟื้นตัว นะครับผม ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งชุดที่น่าสนใจ นะครับนี่ก็ได้หลายต้นอยู่นะครับได้หลายต้นอยู่ นะครับสำหรับรัตนาธิเบศรเนี่ยก็รอฟื้นอีกสักสามสัปดาห์แต่ช่วงนี้นะครับก็ต้องมันมันไม่แน่นอนเนาะมันเข้าหน้าหนาว บอนสีบางตัวนะครับก็เกิดการยุบตัว นะครับ แล้วก็ เราก็ต้องดูสภาพภายในตู้นะครับ ว่าเป็นยังไงแต่ถ้านอกตู้นี่ก็ไม่ค่อยสวยครับช่วงนี้ ถ้าในตู้ก็พอพอได้อยู่ นะครับ ก็จะต้องทำการอนุบาลนะครับ อนุบาลไว้สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ เฟซบุ๊ก นะครับ บอนสีพระธรรมเข้าไปติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้มีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร